โอเค ข้อสุดท้ายกันบ้าง หลักฐานในข้อใดต่อไปนี้เนี่ยที่สนับสนุนสมมุติฐานที่เชื่อว่าโลกเคยเป็นทวีปเดียวกันมาก่อนที่เราเรียกว่าแพนเจียเนาะ ก่อนที่จะมีการแยกกลายเป็นเจ็ดทวีปในปัจจุบัน คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าโลกเนี่ยทวีปต่างๆเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวนะเป็นทวีปเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการแยกกระจายกันเต็มไปหมดเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อใดสนับสนุนสมมติฐานดังกล่าว ข้อแรกบ้างนะ การศึกษารอยต่อที่บริเวณขอบทวีป อันนี้เนี่ยเขาศึกษาแล้วเขาพบว่าเฮ้ยบางจุดอ่ะมันเป็นรอยต่อที่มันสามารถเข้าหากันได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ทวีปอเมริกาใต้อย่างเงี้ย ถ้าน้องนึกนึกแผนที่โลกให้ออกนะ อเมริกาใต้เนี่ยมันจะมีส่วนโค้งของบราซิลตรงนี้ และก็ส่วนของแอฟริกาตะวันตกอ่ะเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งไอ้ส่วนของบราซิลตรงนี้เนี่ยมันสามารถเฮ้ยเอามาเชื่อมต่อกับส่วนของแอฟริกาตะวันตกได้เลย เขาก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยแสดงว่าไอ้สองส่วนนี้เนี่ยมันน่าจะเคยเป็นแผ่นเดียวกันมาก่อน แล้วก็มันแยกออกมาจากกันทีหลังนะ อันนี้ก็เลยถูกต้อง ข้อที่สองก็คือศึกษาหลักฐานจากซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เหตุผลเพราะว่าอะไร สมมุติว่าเขาเคยเจอสปีชีส์ A ที่มันอยู่ในแอฟริกาตะวันตก เขาอาจจะมาเจอสปีชีส์ A อยู่ในบราซิลก็ได้ ทั้งๆที่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะห่างกันหลายพันกิโลเมตรถูกต้องไหม มันไม่สามารถแบบเดินข้ามน้ำมาได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยมีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแผ่นเดียวกันเนาะ มันก็เลยสามารถเดินไปมาหากันได้นะ ส่วนข้อที่สามก็คือการศึกษาความคล้ายกันของกลุ่มหินแล้วก็แนวเทือกเขา อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้ามันอยู่ในบริเวณเดียวกันมาก่อนเนี่ยลักษณะของกลุ่มหินประเภทต่างๆ มันก็ควรจะคล้ายคลึงกันเนาะ ข้อนี้ก็เลยถูกต้อง และข้อที่สี่ก็คือเทือกเขาใต้มหาสมุทร อันนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน ทีนี้คำถามคือเทือกเขาใต้มหาสมุทรเนี่ยเกิดได้อย่างไร มันอาจจะเกิดจากแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่เข้ามาหากัน แล้วก็เกิดการซ้อนทับกันเนาะ เกิดเป็นเทือกเขาใต้มหาสมุทร หรือถ้ามันเคลื่อนที่ออกห่างกันมากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นร่องลึกหรือเป็น trench ก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยเป็นการ support ว่าเฮ้ยโลกเราเนี่ยหรือแผ่นเปลือกโลกของเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่แน่นอน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดภูเขาใต้สมุทรนั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือถูกทุกข้อนั่นเองนะ โอเคครับสำหรับการโอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ